สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ตำบลบางโปรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายคันชิต ลักขณโคเศษ ผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า1 นำคณะผู้บริหาร พนักงาน ตลอดจนเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้ เข้าร่วมทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในวันครบรอบ 39 ปี การเปิดโรงไฟฟ้าพระนครใต้ โดยทางคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวของพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกคน รวมทั้งยังเป็นการระลึกพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดโรงไฟฟ้าพระนครใต้ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2515 นอกจากนี้ทางคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ยังได้ร่วมการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ ให้ผ่านจากวิกฤตอุทกภัยน้ำท่วมได้อย่างปลอดภัย สำหรับโรงไฟฟ้าพระนครใต้ในปัจจุบัน มีกำลังผลิตไฟฟ้าทั้งสิ้น 2,346 เมกะวัตต์ ซึ่งนับได้ว่าเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าใหญ่อันดับ 4 ของประเทศ นอกจากภารกิจในด้านการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว ทางโรงงานไฟฟ้าพระนครใต้ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบคุณภาพ และการช่วยเหลือสังคมและชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง อาทิ การส่งเสริมงานด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม งานพัฒนาระบบคุณภาพและความปลอดภัย ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานงานอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้า ไปพร้อมๆกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ